สวัสดีครับช่องเกษตรอินทรีย์ผสมผสานบ่าวเล็กมาแล้วครับ ครับในคลิปนี้นะครับบ่าวเล็กก็สิพาพี่น้องครับมาปลูกผักสลัดนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้าผักสลัดนะครับที่อยู่ในถาด ดำเนาะพี่น้องบ่าวเล็กได้ ซื้อครับมาจากตลาดนัดเนาะพี่น้อง เพิ่นขายต้นละสองบาทนะครับพี่น้องบ่าวเล็กก็ยกถาดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่น้อง ได้มาปลูกนะครับ พอได้มากินนะพี่น้อง เกษตรอินทรีย์นะพี่น้อง พอได้กินครับอันนี้ก็จะเป็น แปลงผักบ่าวเล็กนะครับที่บ่าวเล็กได้มาปลูกไปรอบที่แล้วนะครับพี่น้องครับผักก็งามนะครับ ก็ได้ปุ๋ยนะครับสูตรสองพลังนะครับของบ่าวเล็กเนาะพี่น้อง ที่บ่าวเล็กได้มักเทถังนะครับพี่น้องได้สามารถย้อนเบิ่งคลิปก่อนๆบ่าวเล็กได้นะครับพี่น้องครับ กำลังงามครับอากาศเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิได้ลงดินปลูกนะครับนี่ครับบ่าวเล็กก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็สิเป็นที่บ่าวเล็กได้ถอนไปกินเรื่อยนะครับพี่น้องครับตัดไปกินเรื่อยครับ ผักสลัดนะครับ อันนี้เรดโอกะ กับกิน อันนี้จะเป็นเรดคอร์สนะพี่น้องนะ ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงนะครับ แปลงผักสลัดบ่าวเล็กไอ้ฟางคุ้มนะครับ เตรียมแปลงไว้พร้อมที่จะลงกาผักสลัดนะครับพี่น้องครับ บ่าวเล็กคุ้มแล้วก็สิ นี่บ่าวเล็กเตรียมดินไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เตรียมดินใส่ปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะมีความชุ่มนะครับพี่น้องครับ ความชุ่มบ่าวเล็กก็สิได้เอาฟางครับคลุมหน้านะครับ เพื่อให้เขารักษาความชื้นนะครับเพราะว่าผักสลัดเขามักความชื้นนะครับพี่น้องครับ เขาว่ามักดินแห้งนะครับดินแห้งเขาบ่เจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวบ่าวเล็กก็สิได้รดน้ำนะครับพี่น้องเอาฟางมาคลุมแล้วก็สิได้รดน้ำ เพื่อดินเขามีความ ชุ่มนะครับความโปร่งนะครับผักสลัดเขามักนะครับพี่น้อง การเจริญเติบโตของเขาจะดีนะครับ เตรียมดิน แล้วก็ใส่ฟางกลบหน้า เป็นปุ๋ยสูตรสองพลังของบ่าวเล็กนะครับที่ได้หมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะพี่น้องนะ บ่าวเล็กได้ใส่หมดเลยครับอันนี้ก็จิ ผ่านไปประมาณสามอาทิตย์แล้วครับพี่น้องแห้งมักโดนแห้งดีนะครับปุ๋ยปุ๋ยนี่ บ่าวเล็กก็จะได้หมักทิ้งไว้อีกครับ พี่น้องสามารถย้อนเบิ่งคลิปก่อนๆบ่าวเล็กได้นะครับ ที่บ่าวเล็กได้หมักไว้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่าวเล็กได้เอามาหดเลยนะครับ การเจริญเติบโตของเขาครับก็ดีนะครับพี่น้อง ใบเขียวอุดมสมบูรณ์ดีครับ นี่ครับถั่วฝักยาวบางเล็กก็เริ่มนะครับ ติดดอกออกผลนะครับพี่น้องครับ ถั่วครับเป็นถั่วฝักยาวนะครับ ที่บ่าวเล็กได้ปลูก ไว้นะครับที่ทำข้างไม้ไผ่นะใบนะ กำลังงามครับพี่น้องครับ บ่าวเล็กได้ใส่หดเรื่อยนะครับพี่น้องครับ นี่บ่าวเล็กก็ ทำการนะครับรดน้ำนะครับ พอให้เขาดินชุ่มนะครับ พอให้ฟางเขามีความชุ่มนะครับรักษา ความชื้นไว้นะครับก่อนเราสิเอาผักสลัดลงดินนะครับ ต้องรดน้ำไว้นะครับพี่น้อง ก่อนบ่าวเล็กสิลงกาผักสลัดครับบ่าวเล็กก็สินี่ครับ เอา นี่ครับความชื้นของ ดินปลูกนะครับเขาก็สิ มีความชื้นนะครับ พอรากกาผักสลัดนะครับรากผักสลัดเขาสิได้เดินนะครับ หาอาหารได้ง่ายนะครับพี่น้องครับ ครับการปลูกผักสลัดนะครับบ่ได้ยากนะครับพี่น้องครับขอให้เพียงเราเข้าใจนะครับว่าผักสลัดเขารากฝอยนะครับ เขาหลายนะครับ เขาถึงจะแตกกอออกใหญ่นะครับพี่น้องครับเราต้องเฮ็ดดินให้เขาโปร่งๆครับร่วนซุยนะครับ อย่าให้เขาแห้งเกินนะครับให้เขาชุ่ม ชื้นอยู่ตลอดนะครับ เราก็สิเอาฟางนะครับมากลบ หน้าดินนะครับให้เขา มีความชื้นตลอดนะครับเพราะรากเขาจะได้หาอาหารได้ง่ายนะครับพี่น้องครับ บ่าวเล็กก็เอากาผักสลัดลงแล้วก็สิเอาฟางนะครับกลบๆนะครับ บ่ได้ยากนะครับปลูกผักสลัดนะครับขอให้เราเข้าใจนะครับพี่น้องครับ ครับสิ่งที่บ่าวเล็กได้นำมาใช้ตลอดนะครับก็สิเป็นจุลินทรีย์นะครับ สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้องครับ ให้เขามารด ปรับสภาพหน้าดินนะครับให้เขา ย่อยสลายนะครับอินทรีย์วัตถุที่เราใส่ไปนะครับพี่น้องครับให้เขาปลดปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับพี่น้องครับก็สิเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยหมักนะครับที่บ่าวเล็กได้ใส่ ไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้คันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ